สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำ ตัวเลื่อนขั้นเลเวล4เนาะ แอมยังเลเวล3อยู่เลยยังไม่ถึงเนาะแต่ว่าเดี๋ยวจะทำจุดวาร์ปเลเวล4ให้ดูก่อนนะคะ สำหรับ map แรกนะคะ ก็จะเป็น หุบเขาเสือนะคะ หุบเขาเสือ monster จะเป็น monster ตัวแรกนะคะ Monster นะคะเวล100นะคะ แล้วก็ วิ่งมาบริเวณนี้ ข้างบน อันนี้ก็เป็นแบบแรกนะคะ หุบเขาเสือนะคะ monster เวล100นะคะ แล้วก็วิ่งมาบริเวณนี้ เดี๋ยวเราไป map ที่2ต่อเลยนะคะ ส่วน map ที่2นะคะ จะเป็น map นะคะ ป่าใต้นะคะ NPC ที่2นะคะ ชื่อเทพดาบวันโฮนะคะ หลังจากนั้นก็ วิ่งมาบริเวณนี้นะคะ NPC ตัวนี้นะคะ โอเค แล้วก็ วิ่งมาบริเวณนี้นะคะ ต่อไปเดี๋ยวเราไป แบบที่3กันเลยค่ะ ต่อไปเป็นแบบที่3นะคะ ก็จะเป็นด่านสามานนะคะ ด่านสามาน monster เลเวล80นะคะ มือกระบี่เลนนะคะ แล้วก็ วิ่งมาแถวๆนี้ค่ะ บริเวณนี้
คุณสุภพัฒน์ไม่ลาเหรอ
นี่นะคะด่านสามาน
พงพร
มือกระบี่เลนนะคะ เลเวล
พงพรวนิดา
80 แล้ว วิ่งบริเวณนี้
พัฒน์รังสรรค์
ต่อไปแมปที่4นะคะ ก็จะเป็น
เหมือนนั้นเลย
ที่ราบหอยแดงนะคะ
ใส่แมสอะ
ที่ราบหอยแดงนะ แล้วก็ monster เลเวล
พรุ่งนี้ข่าวว่าเขาจบวิศวะ
18ตัวแรกเลยนะคะ
ไปพี่โป๊กไปรับปริญญาเขา
พี่ให้เก่งรู้ให้ก่อนถ้าเก่งก็ไม่อยู่เดี๋ยว
ก็จะบริเวณนี้เลยนะคะ ที่ราบหอยแดง มอนเตอร์นะคะ เลเวล 18 เนาะ ตัวนี้ แล้วก็บริเวณนี้เลย แบบที่ 5 นะคะ ก็จะเป็นต้นหลิวนะคะ แล้วก็มอนเตอร์ เลเวล 78 อันที่ 2 นะคะ แล้วก็เดินมาบริเวณนี้นะคะ
เฮ้ยทำไมเขาไม่ประกาศเหรอหรือว่าประกาศนานแล้ว พรุ่งนี้27
บริเวณนี้นะคะ ส่วนแมปต่อไปนะคะ ก็จะเป็นที่ราบเพลิงนะคะ แล้วก็มอนเตอร์ตัวสุดท้ายเลย เวล 90 นะคะ เสร็จก็วิ่งมานะคะ เดี๋ยวนะ โอเค เดี๋ยววิ่งมาตรงนี้นะคะ แล้วก็ลงตรงนี้ มันจะอยู่บริเวณตรงนี้นะคะ ที่ราบเพลิงนะคะ แล้วก็วิ่งมาบริเวณนี้ ก็จบไปแล้วนะคะกับเลื่อนขั้นบทที่ 3 นะคะ เหลือไงเดี๋ยวเลื่อนขั้นบทที่ 4 เดี๋ยวรอคลิปใหม่ได้เลยนะคะ โอเค บ๊ายบาย